ทักทายสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็ได้เมนูตำหอยแครงนะคะ มีขนมเส้นแล้วก็ผักสองสามอย่างค่ะ มา อย่าเว้าหลาย จวดมันเลย ไป หนาวนะคะ มื้อนี้หิมะก็ตกอยู่เบิดมื้อโลด ทันเซาอยู่ยังไปปล่อยลงมาอยู่ ค่ะ หอยแครง คิดอยาก หอยแครงก็โตบ่ใหญ่ดอก แต่ว่าสด แซ่บ กับต้มขนมเส้น ต้มข้าวปุ้นนะคะ เห็นหยังบ่คะเนี่ย มาเฝ้า ห่างกันบ่ได้ เบิ่งดู โอ้ย นัวแฮง ได้คะมื้อนี้ มื้อหวยออก พากันได้เลขตัวใดเนาะ พากันซื้อเลขละไป ซื้อเบิดหลายบาทแล้วเด้ออ่อน ผู้ใดมีตัวดี มาบอกกันได้เด้อ หน่อไม้ฝรั่ง เพิ่นว่ากินดิบได้ว่าซั่น มันนะ รสชาติออกมันๆ ผู้เฒ่าโทรมาบอก ก็เลยซื้อนำเพิ่น ซี้ดซาด ดีอีหลีวะ มื้อนี้ออนกะหยุดครึ่งมื้อคือเก่าแหละทุกคน จักสิไปเฮ็ดหยังมันหนาว ไป เริ่มอิ่มละ ถามว่าเอาถิ่มติ ไม่ทิ้งนะคะ เก็บไว้ถ้ากินยามหิวเนาะ คลิปวิดีโอนี้ออนก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ฝากไว้แค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ